เป็นยุคตกต,กต่ำของลุงพลนะครับสมัยก่อนเนี่ยทั้งไทยรัฐทั้งอมรินทีวีเนี่ยโอ้โหเชียร์ลุงพลเต็มที่นะครับสมัยก่อนน,นะนะเชียร์แล้วก็สองช่องนี้ก็ได้เรตติ้งนะได้ค่าโฆษณาได้อะไรต่าง,างเนี่ยก็ก็สองช่องนี้ก็ได้ดิบได้ดีช่อง8ก็อ่ร่วมด้วยตอนนี้เอ่อทีวีสามช่องช่องไทยรัฐช่อง8ช่องอมรินทีวีนี่ก็นะครับ การนำเสนอข่าวลุงพลตอนนี้ก็เชิงลบหมดนะฮะเริ่มตั้งแต่ไม่เสียภาษีนะครับนะบอะไรมีรายได้นะไปสัมภาษณ์สรรพกรนะครับไปสัมภาษณ์สรรพกรนะครับว่าเสียภาษียังมีรายได้เยอะอะไรอะไรต่างสรรพกรก็บอกว่าประมาณเดือนมีนานะครับก็ต้องดูว่าลุงพลจะยื่นเสียภาษีหรือไม่นะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องไม้ตะเคียนตกลงเป็นไม้มาฆ่าหรือ ไม้ตะเคียนถ้าเป็นไม้ตะเคียนก็ต้องดูว่าเป็นไม้ห่วงห้ามอาจจะผิดกฎหมายป่าไม้ไหมสัมภาษณ์เจ้าที่กรมป่าไม้นะครับแต่ถ้าเป็นไม้มาฆ่าก็จะเป็นเรื่องของการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่านะครับอันนี้คือเรื่องไม้ตะเคียนไม้ตไม้มาฆ่านะครับเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรยูทูบเบอร์เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านกกอกนะครับที่มุกดาหามุกดาหารเนี่ยนะครับ เป็นการละเมิดสิทธิ์ประชาชนไหมสร้างความเดือดร้อนลำคาญหรืออะไรต่างๆไหมนะครับทำให้คนเดือดร้อนไหมยูทูบเบอร์บางคนไปกวางรถตำรวจหรือไม่นี่นี่การนำเสนอข่าวนะใครปิ๋มซีโฟหรืออะไรต่างๆเนี่ยไปจ้างลุงพลเกี่ยวกับเรื่องโฆษณาหรืออะไรตอะไรพรีเซน,นเตอร์อ่ะผิดสัญญาไหมนะอุปวิยะ นะหมอปลาเามียหมอปลาอะไรต่างๆนะนำภาพนำลูกไปใช้ในการรับบริจาคนะเป็นการาละเมิดสิทธิ์ไหมช่อโกงประชาชนไหมหรือเกี่ยวกับเรื่องนะเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะเ,เรียกอ,อะไรไอ้เครื่องดักฟัง GPS ทูอินวันที่พบในรถลุงพล มีการกล่าวอ้างว่าสงสัยจะเป็นหมอปลาก็มีการไปแจ้งคงแจ้งความนะครับมีทนายโนบิมีหมอปลามีเมียหมอปลานะครับทำรองว่านี่ไปสงสัยเข้าใส่ความเขาบ่าวมินประมาทไหมนะเอารูปเจ้าหน้าที่เอารูปนักข่าวของอมรินทร์ทีวีนะครับเอารูปทนายโนมิตะเอารูปคนนั้นคนนี้อะไรต่างไปเนี่ยขอรับบริจาค เป็นการละเมิดสิทธิ์ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์นะชอโโกงประชาชนเรืยออะไรต่างมากมายเยอะแยะมากมายนะครับการนําเสนอข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่องไทยรัฐแล้วก็อมรินทีวีก็จะไปแนวนี้ช่อง8ก็ตามตามไปนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องไปสัมภาษณ์พระนะสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเฮ้ยเงินบริจาคอ้างว่าจะมาทําบุญนะปรากฏว่าเป็นไง เอาเงินมาให้พระหรือเปล่าพระไม่ได้ลดสเปคงานก่อสร้างไหมอะไรไหมต่างๆโอ้โห oh. นะนะพระไม่รับเงินนะชาวบ้านไปร้องประลัดอำเภอในอำเภอขับไล่ยูทูบเบอร์อะไรต่างๆยูทูบเบอร์บางคนนะมีชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินรับบริจาคอะไรต่างๆเงินไปไหนทำไมไม่เอาเงินไปให้หลวงพ่ออะไรต่างๆโอ้โ oh. หมากมาย นะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยลุงพลเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าลำบากนะมากผมเคยบอกแล้วนะครับว่าข่าวดีเนี่ยนะฮะถ้าจะออกทีวีหรือทางสื่อเนี่ยมันต้องเสียตังอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็สื่อมวลชนก็จะนำเสนอให้ลุงพลเนี่ยจากชาวบ้านธรรมดานะครับถูกต้องสงสัยว่าเป็นคนฆ่าน้องชมพู่หรือไม่วันดีคืนดี นะสถานีข่าวต่างๆเนี่ยสาช่องเนี่ยก็ปั่นจนลุงพลกลายเป็นพระเอกจนดังวันดีคืนดีลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลักนะครับหรือสื่อมวลชนที่เป็นกระแสหลักหรือเมนสตรีมก็คือสถานีโทรทัศน์หลักๆที่เล่นข่าวเรื่องลุงพลก็มีไทยรัฐอมรินช่อง8นะครับ นะไม่ให้สัมภาษณ์ไม่อะไรต่างๆยูทูบเบอร์ก็มากีดกรรันต่างๆนะครับกลายเป็นว่าคนที่เขาสร้างลุงพลขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือทั้งอมรินทีวีทั้งไทยรัฐเนี่ยนะครับนะถึงวันนี้กลายเป็นนําเสนอข่าวด้านลบของลุงพลผมถึงบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่าการออกสื่อหรือการออกทีวีเนี่ยนะครับไม่มีของฟรีครับคนกระจอกกระจอกชาวบ้านบ้านนอกอย่างลุงพลเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ นะถ้าไม่ได้อมรินทีวีไม่ได้คุณพุทธะไม่ได้ไทยรัฐนะครับก็ไม่สามารถจะดังได้ถึงวันนี้เพราะฉะนั้นมันมีราคาที่ลุงพลต้องจ่ายนะครับมีราคาที่ลุงพลต้องจ่ายเพราะอะไรเพราะลุงพลสร้างชื่อเสียงทุกวันนี้มาเนี่ยก็เพราะอะไรเพราะทีวีหลักสื่อหลักก็คือเนี่ยอมรินทีวีนี่นะครับเขาสร้างขึ้นมาจนดังข่าวเกี่ยวกับเรื่องน้องชมพูเนี่ย นะครับว่าคุณเป็นคนดีคุณถูกใส่ร้ายคุณเป็นแพ้อะไรจะอะไรก็ว่าไปนะครับวันนี้คืนดีคุณไม่ให้สัมภาษณ์หล,หลายอย่างเนี่ยมันก็แน่นอนครับมีราคาที่คุณต้องจ่ายนะครับทุกวันเนี้การนําเสนอข่าวเนี่ยตอนนี้ก็กลับด้านเลยนะช่องหลักๆนี่นำข่าวนําเสนอข่าวลุงพลเนี่ยเป็นไงฮะกลายเป็นคนที่แบบไม่ดีเลยตอนนี้ดูแล้วแย่หมดนะทุกวันนี้เป็นราคาที่ต้องจ่าย หมอปลาเมียหมอปลาทนายโนมิตะที่เคยช่วยเหลือก็กลายเป็นฝั่งตรงข้ามไปตะกี้ดูข่าวนะทนายโนมิตะหมอปลาเมียหมอปลาไปแจ้งความดําเนินคดีกับลุงพลถ้าผมจําไม่ผิดตะกี้ผมดูข่าวนะผมนั่งดูทีวีผมอยากจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหลายๆคนก็เป็นไงคนดังต่างๆมากมายตรวจสอบกรมป่าไม้สันปกรณายอำเภอเป็นไ,ไงเล่นงานลุงพลหนะักนะครับ ทนายดังๆที่เคยเป็นทนายความให้กับลุงพลนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายดังนะเป็นทนายความให้ลุงพลฟ้องนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อนะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยเป็นทนายความให้กับลุงพลเนี่ยนะครับ ตอนยื่นฟ้องนายอาชิยะมีหมอปลานะถ้าจำไม่ผิดหมอปลาน่าจะนะแนะนำลุงพลให้ไปเจอกับทนายศิทธาเบีย้ยบังเกิดหรือที่เรียกว่าทนายตั้มทนายหวย30ล้านก็นายสิทธาเบีย้ยบังเกิดก็เป็นทนายความให้กับลุงพลฟ้องนอายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อยากรรมซึ่งตอนนี้กำลังมาแฉเกี่ยวกับเรื่องลุงพลเทวดากับนางฟ้า นายสิทาเบียบังเกิดเป็นทนายความให้กับลุงพลตอนนี้เป็นไงเงียบสนิทครับหายหัวไปไหนครับลุงพลตอนนี้กําลังโดนสื่อกระแสหลักโจมตีหนักแล้วกําลังเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งสามจะออกหมายจับนะเป็นข่าวเลยทุกวนันนะียนะฮะกำลังจะโดนออกหมายจับหรือไม่ตอนนี้เป็นลุงพลกําลังตกต่ําสุดนายสิทาเบีย้ยบังเกิด เคยได้ประโยชน์จากเนี่ยเยชื่อเสียงของลุงพลไปฟ้องนายอาชิยะที่ศารอาญามีทนายรณรงค์แก้วเพชรนะอีกคนหนึ่งก็ทนายรัชพลทนายอะไรต่างๆทนายเจมนะทนายเจมทนายดาราไปยืนถ่ายรูปหน้าสารอาญายืนเคียงข้างาลุงพลในอดีต ผมอยากจารสอบถามครับในวันที่ลุงพลตกต่ำเนี่ยมีใครมีใครจะมาอยู่ข้างลุงพลบ้างไหมไม่มีสื่อกระแสหลักไม่เอาทนายรัชพลทนายรนรง,ง,ง,งแก้วเพชรทนายสีทาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความให้ลุงพลตอนนี้หายหัวไปไหนหมดเงียบสนิทครับลุงพลกำลังจะจมน้ำตายนะโดนกระแสดราม่าต่างๆเพราะไม่ให้สัมภาษณ์สื่อหลักก็ประกอบไปด้วยไทยรัฐ ช่องแอมรินทีวีอยากจะสอบถามว่า,านายสิทธาเ,เบี้ยบังเกิดหรือชื่อเรียกว่าทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนายรณรงค์แก้วเพชรนายรัชพลน,นายเจมทนายต่างๆเราเนี้ยไปยืนเลียงหน้าครับนะครับอยู่ที่หน้าศาลอาญาเป็นทนนะน,นายนายสิทธาเ,เบี้ยบังเกิดเป็นทนายความลุงพลตอนนี้ ลุงพลตกต่ำสุดเหตุใดนายนสิทธาเบีย้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนไม่บอกปกป้องลุงพลนะคุณจะปล่อยให้ลุงพลเปไงจมน้ําตายคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรนะครับผมถึงบอกว่าลุงพลมีราคาที่ต้องจ่ายมีราคาที่ต้องจ่ายหมถึงว่าอยู่ดีๆคุณเป็นชาวบ้านเนี่ยกระจอกวอกห้อยบ้านกกก นะลุงพลพ่าแตนเนี่ยนะทีวีต่างๆเนี่ยไม่ว่าช่องอามรินทร์ช่องไทยรัฐช่องอะไรต่างปั่นจนคุณเป็นคนดังอะ่ะจินตลายังต้องมานั่งร้องเพลงกับคุณออกรายการทีวีเป็นพรีเซนเตอร์นะไอ้ปิ๋มอะไรต่างๆเนี่ยไปจ้างพรีเซนเตอร์อะไรมากมายจนดังนะแต่ในเวลาที่คุณตกต่ำทุกวันเนี้ยสื่อหลักไม่เอาคุณพุทธะไม่เอาไทยรัฐไม่เอาช่องแปดไม่เอาส่วนช่องอื่นก็คงไม่เล่นอะมีสามช่องที่เล่นอยู่เนี่ย ถึงมันี้มีราคาที่คุณต้องจ่ายคุณไม่ให้สัมภาษณ์สื่อนะครับนะการนําเสนอข่าวมันตรงข้ามสมัยก่อนเนะี่ยเขานำเสนอข่าวคุณเนี่ยโอ้เป็นคนดีคนหลอ่อตอนนี้เป็นไงเสียภาษีหรือเปล่าหลอกลวงประชาชนไหมนะเอาภาพเอาชื่อของเขาไปใช้รับบริจาคเอาเงินเข้าวัดไหมยูทูบเบอร์สร้างความเดือดร้อนลำคาญนะขวางรถรเปล่านะ ทุกสิ่งทุกอย่างนําเสนอเนี่ยข่าวเนี่ยมันตรงกันข้ามมันมีราคาที่ต้องจ่ายทนายความต่างๆนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายต่้าทนายกระทุ่มแบนด์ทนายคดีหวยสและ10ล้านทนายคนนี้ซึ่งนะมีเรื่องราวอะไรต่างๆทนายคดียาเสพติดคดีเอมี่ทนายคนนี้เป็นทนายที่ว่าความให้กับเป็นคนที่ทําคดีลุงพลมาปรึกษาถึงสำนักงานไล์สด เข้าข้างลุงพลฟ้องนอายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเยือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดตัวน,นี้หายหัวไปไหนครับออกมาปกป้องลุงพลครับสมัยก่อนคุณก็ได้ประโยชน์จากชื่อเสียงของลุงพลแต่วันนี้คุณหายหัวไปไหนนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับนายเจมโอ้มโหไปยืนหน้าศาราญาครับนะครับไปยืนลองไปดูสิครับ นายรัชพลต่างๆเนี่ยปยืนอยู่หน้าศารายาหายหัวไปไหนครับลุงพลกำลังตกต่ำตอนนี้นะสื่อลักกระนำนายรณรงค์นายอะไรต่างๆเหล่าเนี้ยคุณหายหัวไปไหนออกมาปกป้องลุงพลครับโดยเฉพาะนายสิทธาพียุบังเกิดคุณออกมาเลยครับออกมาปกป้องลุงพลครับนะครับผมอยากห้เรียกร้องนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับว่านะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ได้ประโยชน์จากสื่อนะฮะโดยเฉพาะทีวีนะนะวันใดนะครับที่คุณยังมีชื่อเสียงยังมีประโยชน์กับสื่อเนี่ยนะคุณก็ได้รับการยกย่องแต่ถ้าถึงวันหนึ่งเนี่ยคุณไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะเขาบอกว่าเขาสร้างพวกคุณมาเนี่ยนะจากคนธรรมดาบ้านนอกเนี่ยลุงพลกลายเป็นพระเอกกลายเป็นเทวดาป้าแตนกลายเป็นนางฟ้าเนี่ยวันหนึ่ง คุณก็ดูลุงพลกับป้าแตนะทุกวันมันมีราคาที่ต้องจ่ายคนที่ยืนเคียงข้างคุณทนายรัชพลทนายเจมนะรูปหลอทนายดาราทนายรณลงแก้วเพชรทนายสิทาเบียบังเกิดโอเปิดสำนักงานนะครับลุงพลป้าแตนมาเลยฟ้องนายหัชริยะผมเป็นทนายความให้นะไปยืนหน้าสงหน้าศาลเลยทุกวันนี้พวกคุณหวยหวัวไปไหนทุกคนไหมลุงพลดูไว้แล้วก็ฟังผมพูด ไม่มีของฟรีมีราคาที่มันต้องจ่ายผมต้องมาดึกดืด่นๆเพราะมีคนหลายคนพูดเนี่ยถามว่านายสีทาเบียบังเกิดหรือที่เรียกว่าทนายตั้มทนายกระทุ่มแบนทนายหวยสาิบล้านทนายคดีเอมี่นะครับนะครับหายหัวไปไหนครับนะครับหายหัวไปไหนครับทําไมคุณไม่ออกมาปกป้องลุงพลเพราะคุณรู้แล้วว่ากลัวทัวลงตอนนี้ขายกันแล้วแต่ไปยืนเคียงข้างลุงพลทัวลงหมด ไม่มีใครกล้านะทนายรัชพลกล้าไหมนะทนายดลงไปไหนครับทุกคนเปลี่ยนหมดทนายโนบิตะตอนก่อนนี้อยู่กับลุงพลตัวนี้ไปไปอยู่กับหมอปลาหมอปลาตองก่อนนี้ก็อยู่กับลุงพลตัวนี้ก็ตรงข้ามอุปริยะตอนก่อนนี้ไปไหนไปด้วยกันครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามกลายเป็นศัตรูหมดสื่อหลักไปไงอัดเต็มที่นับแต่วันนี้เป็นต้นไปลุงพลก็เหนื่อย ผมบอกเลยเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัจธรรมนะของสื่อนะฮะโดยเฉพาะสื่อทีวีทั้งหลายเนี่ยถ้าวันหนึ่งวันใดแล้วแต่เนี่ยนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคุณดูเอายูทูบเบอร์อะไรก็ทุกวันนี้ก็ระส่ำนะมันเป็นเรื่องจริงอาจารย์เดชาก็มาตอนดึกเนี่ยก็พูดเรื่องเนี้ตอนนี้คนดูอยู่ทาง YouTube เก้าพั0หกว่าเฟซบุ๊กสี่พันกว่าตัวน,นี้หมื่นกว่าผมตรงไปตรงมาผมไม่สนใจทั้งสื่อหลักสื่อลอง ยูทูบเบอร์อะไรผมไม่สนใจพูดความจริงผมกําลังบอกพี่น้องประชาชนว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ได้ประโยชน์จากสื่อวันหนึ่งนะวันหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะถ้าสื่อเขาไม่พอใจคุณคุณก็เหมือนลุงคนมันมีราคาที่ต้องจ่ายทนายความดังๆที่ออกทีวีไม่ว่าจะเป็นรัชพลเจมทนายเจมรูปหล่อท <laughs> นายสีทาเบียบังเกิดทนายหวยสาสิบล้านทนายอะไรครับนะ ทุกคนนะตอนก่อนจะยืนเคียงข้างลุงพลตอนนี้ไม่มีนหนีหมดนะนะครับลุงพลต้องทําใจนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนธรรมดาเมื่อวันหนึ่งเนี่ยตอนเรียกทุกคนกลัวทัวลงหมนสิทธาเบี้ยบังเกิดกล้าไหมนะเอฟซี FC ตั้งสี่ห้าแสนกล้ากล้าไหมพยืนข้างเคียงข้างลุงพลมามาปกป้องลุงพลคุณกล้าไหม่กล้าคุณก็กลัวทัวลงนะ นะครับคุณก็เป็นทนายความไปฟ้องนายอาทิยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อนะโอ้โหตอนที่ลุงพลเลตติ้งดีๆนะพวกคุณนะนะโอ้โหไปยืนเลียงหน้ากันเลยนะทนายเจมทนายรัชพลทนายเออลงทนายอะไรอะไรต่างๆทนายสิทธายืนหน้าสาลอาญาถ่ายรูปแอคชั่นตอนนี้คุณออกมาปกป้องลูกความคุณบ้างไหมกล้าไหมกลัวทัวลง นะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่ได้ประโยชน์จากสื่อนะให้ดูวันนี้ดูลุงพลป้าแตนไว้วันหนึ่งเนี่ยนะครับนะครับจะเป็นยังไงนะครับข่าวคาตอนนี้ก็ลุงพลจะโดนออกหมายจับจะโดนออกหมายจับนะครับมีใครไปยืนเคียงข้างลุงพลไหมมีใครบินไปยืนถ่ายรูปกับลุงพลไม่มีมแจะไปหนีนะครับนะครับเข้าใจไหมเนี่ยอาจารย์มาตอนดึกเนี่ยเพราะว่ามีคนก็โทรมาเยอะเขาอยากให้พูด อยากให้เขาเรียกอะไรตีแสกหน้าไม่มีของฟรีไม่มีในโลกมีราคาที่ต้องจ่ายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์ฟังอยู่เพืนธรรมดาตอนนี้เขาบีค้คนตายเขาบี้านอำเภอนะบี้ยูทูบเบอร์นะ YouTuber, เพราะยูทูบเบอร์เนี่ยเป็นคนนําเสนอข่าวคุณคุณต้องตายเพราะคุณไปทะเลาะกับสื่อหลักทั้งไทยรัฐทั้งจ่องแปดทั้งอมรินคุณตายอย่างเดียวตายลูกเดียวนะครับนี่เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีของฟรี แล้วก็ทนายความต่างๆเนี่ยบวกดังๆทั้งหลายมันก็โหนกระแสนะสีทาเบี้ยบังเกิดนะชื่อเล่นเม่อตั้มเป็นทนายจังหวัดสมุทรสาครทำคดีเอมี่นะ,ะกับสามีที่ถูกจับคดียาเสพติดนะที่เคยถูกนายอัิยะแจ้งงงแจ้งความจนนะต่อมามีสารออกหมายจับท้งสาหมายจับสารจังหวัดมินบุรีแล้วก็สารจังหวัดอะไรสมุทรสาครนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมถามว่าคนพวกนี้มีใครมายืนเคียงข้างลุงพลไม่มีแล้วครับนะครับลุงพลฟังไว้มันเป็นธรรมดาตอนเนี้เวลาที่คุณตกอับเนี่ยคุณคุณตายไม่มีใครยืนยืนเคียงข้างคนมันมีราคาที่คุณต้องจ่ายมันไม่มีของฟรีนะครับคุณก็ต้องสู้ตามลําพังใครจะกล้าเป็นทนายให้คุณใครจะออกมาอะไรต่างๆเคียงข้างคุณลุงพลไม่มีแล้วครับหนีหมด นะครับเวลาที่คุณลุ่งเรืองมีอํานาจวาสนาใครๆก็อยากจะไปโหนไปอะไรถ่ายรูปกับคุณอยากจะไปรับส่งคนแต่เวลาคุณตกต่ำเนี่ยหมาขี้เลืน้นหมาจรจัดยังไม่มีใครมายุ่งกันเลยทนายความที่คุณเคยจ้างไว้ไม่มีเงียบเงียบเงียบสงดไม่มีเพราะอะไรเพราะกลัวทัวลงกลัวว่าไปยืนเคียงข้างลุงพลตอนนี้ใครกล้ายืนเคียงข้างลุงพลไม่มีทนายสิทาเบี้ยบังเกิดกล้าไม่กล้า,านะ ถ้าแน่จริงพวกนี้ออกมาถแถลงข่าวเลยนะผมจะยืนเคียงข้างลุงพลรัชพลออกมาผมจะยืนเคียงข้างลุงพลทนายเจมไปยืนถ่ายรูปแอคชั่นหน้าสารยาออกมาราลงแก้วเพชรกล้าไหมไม่กล้าไม่มีใครกล้าตอนนี้เพราะสถ,ถานการณ์ตอนนี้ลุงพลย่ำแย่นะหนีหมดเป็นเรื่องธรรมดาะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในฐานหน้าได้เปรียบก็มา นะครับเนี่ยเป็นธรรมดาลุงพลป้าแตนฟังผมเนี่ยจะเห็นได้ว่าสื่อมวลชนเนี่ยนะครับนะนะฮะไม่มีของฟรีครับถ้าคุณกระจอกงอกง่อยเป็นชาวบ้านธรรมดาวันดีเขาปั่นจนคุณเป็นคนดังมีรายด้งรายได้นะคุณไม่ให้สัมภาษณ์สื่อแล้วมันก,ก,ก็เล่นคุณตายตายลูกเดียวนะครับตอนนี้คนดูอยู่ทางอ่าเฟซบุ๊กและยูทูปเนี่ยนะฮะหม,ห,นะ Facebook หมื่นกว่าคนนะเฟซบ o ๊กหมื่นกว่า y o u t u b e 5000กว่าก็หมื่นห้าห นะครับฝากนายสิทาเบีย้ยบังเกิดนะครับนะเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนทนายความนายชัยพลนะตอนที่ฟ้องนอายอธิยะเห็นไปยืนอยู่หน้าศาลนายาโอโหเสนอหน้าเลยให้สัมภาษณ์ชอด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 ตอนนี้เป็นไงลุงพลอยู่ในฐานะเพียงพำหายหัวไปไหนครับนะนายรัชพลก็ออกมานายเจมออกมานาย โอ้ไม่มีแล้วครับไม่มีเพื่อนแท้ทุกทุกคนย้ายข้างหมดนะทนายความที่เคยเดินเดินข้างนายโนบินตะอะไรต่างหมอปองหมอปลาลอะไรต่างก็ไปก็หมดอุ๊บอบอ,อะไรต่างนะเนี่ยตอนนี้ก็โอ้โหโดยทั้งสื่อหลักไทยรัฐอมรินนะครับช่องแปลุมตายตายอย่างเดียวบีหน่วยงานราชการนี่มันเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติของฟรีไม่มีมีราคาที่ต้องจ่ายอาจารย์เนชาก็มาตอนดึกให้ข้อคิดไม่มีของฟรีนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะสื่อมวลชนหลักทีวนะีถ้าเขาไม่ได้ประโยชน์นำเสนอข่าวตรงข้ามคุณก็ตายอย่างเดียวจากเดิมเนี่ยเเชียร์คุณเป็นพระเอกเป็นสุภาพบุรุษเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆตอนนี้ก็เป็นไงโอ้โหเขานำเสนอภาพคุณ ยิ่งกว่าหมาขี้เลื้อนอีกนะครับนะยิ่งกว่าหมาขี้เลื้อนอันนี้ฝากไว้นะครับนะก็วันนี้อาจารย์เนชาก็นําเสนอเนี่ยเนี่ยให้เราให้ฟังว่า,าสื่อทีวีหรือสื่อหลักก็แล้วแต่น,นะถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาว่าไม่พอใจก็จบสรุปตอนท้ายนะครับผมก็ไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนดีหรือเป็นคนร้ายนะก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของตำรวจนะ ขึ้นอยู่กับพยายนตลอดผมไม่รู้ว่าลุงพลเป็นคนดีคนร้ายไม่รู้นะครับก็ขึ้นอยู่กับนะการสอบสวนของตำรวจว่าสรุปแล้วจะเป็นคนดีคนร้ายแต่เท่าที่ผมทราบข่าวลือมานะไม่ว่าจากตำรวจหรืออะไรต่างเนี่ยก็คือว่ามันมีโอกาสในการที่จะมีการออกหมายจับนะครับมันมีโอกาสสูงส่วนจะอาจจะไม่ออกก็ได้ออกก็ได้แต่มันมีโอกาสสูงในการที่จะถูกออกหมายจับ เมื่อออกหมายจับแล้วก็ต้องไปสู้กันอะนะแต่ถามว่าใครจะเปิดตัวมาเป็นทนายอะนายสิทธาเบีย้ยบังเกิดจะออกจะเปิดตัวมาเป็นทนายไหมนะถ้าทัวลงนายสิทธาก็เป็นไงไม่ออกมาแล้วครับตอนนี้เงียบมันเป็นสัจธรรมนะเพราะนั้นก็ฝากไว้นะครับนะกระแสตอนนี้ลุงพลเนี่ยหนักนะครับก็ฝากไว้อันนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยผมพูดจริงสุดเลยนะ จริงๆเนี่ยจะนอนแล้วเนี่ยประดึกเนี่ยมาเนี่ยก็ให้ความรู้เนเกี่ยกวกับเรื่องนี้ปกติผม,มคุยเรื่องการเมืองนะครับตอนนี้ก็คนดูก็ประมาณเกือบหมื่นห้าหมื่นหกนะครับก็เอ่อเฟซบุ๊กก็เท่าไหร่นะเก้าพันแปดกว่ายู u ูบก็หกพันสี่ก็เกือบเกือบหมื่นห้าหมื่นหกนะครับเวลาที่เราลำบากตกต่ำแล้วเนี่ยลุงพลปลาแตนเชื่อไม่มีหนีหมดอ่ะกระเจิงธนงทนายความอะไรหนี นะยิ่งตอนนี้สื่อหนักเล่นหนักลุงพลก็ตัวคนเดียวลําบากอะ่ะนะโดนบีบทุกอย่างแล้วเราก็ไม่รู้ว่าลุงพลเป็นคนดีหรือคนร้ายนะแต่ถ้าเกิดลุงพลทําผิดจริงลุงพลต้องรับสารภาพยอมรับความจริงพูดความจริงแบบที่ลุงพลพูดออกว่ามีผู้อุกลับเขาบอกว่าถ้าอยากให้พูดความจริงถ้าเราทําผิดเราก็ต้องไปยอมรับผิดหนักก็ได้เป็นเบาผมก็ไม่รู้ว่าลุงพลเป็นคนดีหรือไม่ดียังไงนะก็แล้วแต่ ก็ดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วลุงพลจะโดนออกหมายจับหรือไม่นะครับนะก็ดูกันต่อไปว่าจะโดนออกหมายจับไหมผมติดตามอยู่นะว่าจะโดนไหมนะก็ไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีอะไรผมไม่ทราบอะ่ะนะแต่มาขนาดนี้ความเสี่ยงในการที่จะถูกออกหมายจับเนี่ยมันก็มีเยอะเพราะสถานการณ์มันพาไปไกลแล้วนะฮะนะเข้าใจนะ